คลองบางซื่อในพื้นที่เขตจตุจักรความยาว สามจุดสาม กิโลเมตร เริ่มตั้งแต่จุดตัดคลองพญาเวิกถึงจุดตัดทางรถไฟสายใต้ มีพื้นที่ที่สามารถพัฒนาได้ระยะทาง ห้าร้อย เมตร ตั้งแต่หลังองค์การตลาดเพื่อเกษตรกรหรือ อตก. ถึงจุดตัดถนนพหลโยธิน มีการพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ ภายใต้โครงการพัฒนาและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมริมคลองในพื้นที่เขตจตุจักร ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่สำหรับแผนการจัดระเบียบพื้นที่ริมคลองบางซื่อในพื้นที่เขตจตุจักร มุ่งเน้นรวมพลังภาคประชาชน ผู้พักอาศัยและผู้ค้าริมคลองบางซื่อช่วงตลาด อตก. เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ริมคลองให้สวยงาม น่ามองตามนโยบายของผู้บริหารกรุงเทพมหานคร ภายใต้แนวความคิด คลองบางซื่อแอทจตุจักร คลองนี้มีรักปลูกผักแบ่งปันโดยรวมพลังภาคประชาชนที่เกี่ยวข้องกับพื้นที่ริมคลองบางซื่อ ให้ช่วยกันดูแลรักษาความสะอาด ไม่ตั้งวางสิ่งของรุกล้ำทางเดินสาธารณะริมคลอง ปลุกจิตสำนึกให้ประชาชนเกิดความรู้สึกหวงแหน รักษาและต่อยอดการพัฒนา
สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากเนาะที่ค่อยๆทำเนาะแต่ว่ายังไงเราก็ต้องเก็บนะคะนะ แล้วก็ไอ้ที่อยู่บนนี้เนี่ยเราก็ขอออกให้หมดเลยเนาะเพราะเดี๋ยวเราจะเอาดินมาลง นะคะ
และกำหนดกิจกรรมให้ประชาชนช่วยกันปลูกพืชผักสวนครัวบริเวณพื้นที่ริมคลอง เพื่อให้ทุกคนได้แบ่งปันสิ่งดีๆที่เป็นประโยชน์ร่วมกัน โดยสำนักงานเขตจตุจักรได้มอบเมล็ดพันธุ์พระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ให้แก่ประชาชนผู้ค้าตลาดอตก.ริมคลองบางซื่อ เพื่อใช้สำหรับปลูกในกระถางตลอดแนวคลองต่อไป และในวันนี้สำนักงานเขตจตุจักรระดมกำลังเจ้าหน้าที่ฝ่ายรักษาความสะอาดและสวนสาธารณะ เจ้าหน้าที่ฝ่ายโยธาและเจ้าหน้าที่เทศกิจ ลงพื้นที่พัฒนาความสะอาด จัดเก็บเศษวัสดุต่างๆ ปรับปรุงแก้ไขทางเดินริมคลองให้มีความปลอดภัย ไม่มีสิ่งกีดขวาง จัดเตรียมดิน ปรับพื้นที่สำหรับปลูกพืชผักสวนครัวและปลูกต้นไม้ รวมทั้งประชาสัมพันธ์ขอความร่วมมือประชาชนและผู้ค้าริมคลอง ให้ช่วยกันจัดเก็บวัสดุต่างๆ ที่วางรุกล้ำพื้นที่สาธารณะ เพื่อสร้างภูมิทัศน์ริมคลองบางซื่อให้สวยงาม ภายใต้ความร่วมมือระหว่างภาครัฐ และภาคประชาชนในพื้นที่ เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนต่อไป ประชาสัมพันธ์สำนักงานเขตจตุจักรรายงาน